สาวน้อยตกใจมากรีบวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นทันที แต่ระหว่างทาง ยาดากลับได้พบแต่ซุ้มงานวัดที่สยดสยองอีกมากมาย ฮัลโหล ผม Sunday The Computer Head คนเดิม คุณเคยหลงเข้าไปในที่ที่ไม่น่าจะมีอยู่จริงไหม อาจเป็นเพราะความรู้สึกที่อยากจะหลบหนีอะไรบางอย่างในชีวิตประจำวัน ในคืนที่เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงสะอื้น งานวัดงานหนึ่งจะเปิดขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน ขอค้นไฟล์แป๊บนะครับ อืม ไปฟังกันกับ งานวัดอนันตกาล อุบัติการสาวน้อยตกน้ำ ยาดาเด็กสาวกำลังวิ่งฝ่าสายฝนท่าทางกระฟัดกระเฟียดอยู่กับตนเอง ท่ามกลางความเปียกปอน เธอทะเลาะกับแม่เรื่องเดิมๆ ทั้งการถูกควบคุมการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องความประพฤติที่โรงเรียน หรือก้าวก่ายเรื่องการคบผู้ชายของเธอ จนเด็กสาวทนไม่ไหว และตัดสินใจหนีออกจากบ้านมาอย่างไร้จุดหมาย เธอวิ่งหลบฝนจนหลงเข้ามาในตรอกแคบๆ ที่มีไฟกระพริบสีซีด ประตูไม้เก่าถูกลมพัดเปิดเผยให้เห็น ป้ายคำว่างานวัดอนันตกาล เธอเห็นว่าน่าจะเป็นงานเข้าฟรีทั่วไป จึงคิดจะอาศัยเข้าไปหาที่หลบฝน เมื่อเข้ามาแล้วก็พบกับบรรยากาศวังเวงแปลกๆ ไม่เห็นผู้คนผ่านไปผ่านมา แต่มีซุ้มมากมายเรียงรายอยู่ เธอจึงวิ่งเข้าไปที่ซุ้มที่ใกล้ที่สุดเพื่ออาศัยร่มของมัน ป้ายบนซุ้มเป็นภาพโบราณที่ปริ้นมาอย่างง่ายๆ มันเขียนไว้ว่า ซุ้มเมียงู ยาดาพอจะรู้จักมันอยู่บ้าง พ่อเธอเคยเล่าให้ฟังว่ามันก็แค่โชว์หลอกเอาตังค์ ทุกอย่างจะถูกปิดบังเอาไว้ ต้องจ่ายตังค์เข้าไปดู แล้วก็จะเจอแต่ของปลอมหลอกลวง เด็กสาวจึงไม่สนใจ กะแค่รอให้ฝนซากว่านี้ก็จะรีบจากไป แต่เมื่อเธอหันไปมองที่ซุ้มให้ดีๆ ก็ปรากฏว่าในซุ้มไม่ได้มีการปิดบังใดๆ พบเห็นแต่หญิงสาวคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ ร่างกายซูบซีด เธอสวมหางปลาปลอมๆไว้ทั้งๆที่บอกว่าเป็นเมียงูแท้ๆ มีถังใส่น้ำรองไว้อยู่ใต้ร่างของเธอ บรรยากาศดูแปลกประหลาด และเมื่อหญิงสาวคนนั้นรู้สึกตัวว่าโดนจ้องอยู่ เธอก็เงยหน้าขึ้นมา ใบหน้าของเธอ ซีดขาวดวงตาแดงก่ำ มีเลือดไหลรินออกมามากมาย อ้าปากกว้างส่งเสียงครางอื้ออึง สาวน้อยตกใจมาก รีบวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นทันที